SanMinifarm สวัสดีครับ โดนพอกันเถอะครับนะคลิปขาดขาดหายหายอยู่สี่หรอครับนะวันนี้ออกมาเลี้ยงครับ พี่พาเข้ามาแล้วครับ เมื่อคืน เข้ามาพร้อมลมครับอ้าวบนข้อครับ เออ ลำปีครับ พร้อมปุ่นแตกแล้วครับนะอาจจะ เป็นตุ่มแบบ บนข้อเพิ่นนี่เป็นหายแล้วครับนะเป็นแผลออกมาเป็นวงแล้วนะ นี่มันชัดเมื่อกี้เนี่ย อาด่างพร้อมปุ่นครับมีตุ่มหนึ่งตรงข้อนะครับนะเป็นวงแล้วนะครับ อยู่ไกลๆอาจจะเนี่ยไม่เห็นแล้วครับนะ ตุ่มประมาณอ่า นิ้ว หัวแม่เท้าครับนะ หัวแม่มือหัวแม่เท้านี่ครับนะหัวแม่มือครับหัวแม่มือ เนาะ ขนาดนะครับเห็นตุ่มเดียวครับนะเป็นเป็นวงแล้วนะครับนะ ลำปี อ่า จังไดเนี่ยมาดูดปลาเนาะ มาดูดปลามาเยาราบเนาะ เออนำขึ้นมากก่อน เนาะโซนหน้าปังแล้วครับแต่ว่า เอ่อจะว่าจังไดดี เพิ่นบ่อยู่ครับบ่มีหยังกินนะ ลองพุ่นเป็นจังไดมีเห็ดบ่ เห็ด พึ่งทามอยู่แถวนี้แหละครับนี่ ในริมฝั่งนะครับนะต้นเบญต้น มะยาลาบครับนี่แต่ว่า อ่าบ่เห็นครับแถวนี้ มีคนหาอยู่เรื่อยๆครับนะ เรามีฟาร์มนึกแล้วเลยเหรอครับเฮ็ดปีนี้นะ บ่ไกลเลยบ่ได้ข้ามไปทางอ่าทางกกแคนทางข้ามสะพานมูลไปทางพุ่นบ่ค่อยได้ไปครับนะ เขาก็ไม่น้อยหลายครับนะ ตกมาปีนี้งัวนี่ หายครับ <laughs> แล้วลงตะเขา บ่ไหวครับรัดบ่ไหวแถวนี้ก็หกเกินไปครับนะ เจ้าของเพิ่นมาถางอยู่ตอนตอนเห็นหน้าใหม่ๆบัดนี้ ข้าวเดียวนะครับนะ ประมาณสองเดือนสามเดือนนี่เต็มแล้วครับนะ แป๊บเดียวโตเร็วมากครับนะสำหรับต้นไม้ลาบครับ นี่ที่เฮ็ดไว้อย่างดีนะครับ ปีที่แล้วนะครับนะ บ้านนี้ จังได๋จังเห็นบ่มาทางให้เป็นจังซี่ครับนะ ไม่ไม้ลาบยึดครับนะ ปีหน้าปีฮื้อถ้าน้ำปีนี้น้ำบ่มาง่ายครับไม้ลาบต้นใหญ่ครับนะ ปกตินี่ถ้าเกิดเขาเดือนตามที่เบิ่งคลิปมานี่จะเห็นนะครับนะ ว่าถ้าเขาเดือน กรกฎานี่มีน้ำแล้วแถวนี้น้ำท่วมเข้ามาแล้วนะครับเนาะ แต่ปีนี้นี่วิภาหัวมามาตะล่มครับนะไปทางโซนภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนภาคเหนือตอนล่างอีสานตอนบนนะครับนะทางโซนพุ่นละ อ่าทางไสเนาะชัยภูมิสกลบ่ ออกไปทางพุ่นนะครับนะ ทางน้ำ น้ำซี่นะครับนะไปทางออกไปทางน้ำซี่ครับนะ ยามีครับแต่ว่า เพิ่นบ่อยู่ครับนะมัน มันเอามันมีแมงมียุงครับนะนี่แต่เพิ่นต้องหมุนกินครับวันนี้ลองลองอ่า มาเดินเป็นหมู่เพิ่นนำ ปกตินี่ ปล่อยเพิ่นไว้บ่โดนสอดนะครับนะ ไม่โดนทะลุไปนะ นี่ตรงข้อนะครับเห็นไหมตรงข้อ เห็นบ่นอ นี่ครับ คอพอดีแล้วนะ พร้อมบุญหนึ่งหนึ่ง ตุ่มนะครับเนาะ เป็นวงแล้วแสดงว่าเป็นยุบแล้วนะ แต่ท่านเห็นอีกบนอื่นนะครับเนาะ ยังไม่เห็นที่อื่นนะครับเนาะ บางขอแก๊กมือสองมือ สองวันออกมา อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ครับ ไงมุมไปลายโอ้นี่ครับสภาพเป็นซี่แล้วครับนะ ตายใจ เออ โดยภูมิประเทศ มันเป็น เป็นหกๆจังใดบุ นะ นี่เป็นแนวนี้แหละครับนี่ นำเพิ่นมาลงปองใดดี ปองหนาก็ลงได้ คือสั้นแต่ง อู้ย สั้นแท้ว่าเพิ่นลงมือลงเลยครับเนาะแต่ลูดลงครับนี่ อึ๊บ รถกระจอดไว้พุ่นครับนะ โอ้ลมเย็นนะครับนะ เออฝุ่นหญ้าเอาแม่นธรรมดา มีได้หญ้า หมุนปลามากก็เจอหญ้าครับนะ ถ้ามันกินดีๆนี่อยู่นะครับกินอยู่ดีนี่อิ่มนะครับนะ แปลงนี่เป็นวานเขาอยู่แต่ว่า ว่าท่านใด ไม่ได้เกี่ยวสมัครับก็เกี่ยวอยู่ ส่วนมากไม่ค่อยได้เกี่ยวครับ เกี่ยวกับเกี่ยวน้อยๆครับนะ ปีนี้เบิ่งตอฟางคงจะได้เกี่ยวอยู่หรอครับเนาะ หรืองัวกินครับบ่จัก ได้เกี่ยวอยู่เครื่องนึงมั้งครับนะ เกี่ยวแต่แปลงนี้แปลงเมื่อกี้นี่บ่ได้เกี่ยวครับนะ ว่าสิบอกข่าวแม่อึ่งเผาเฮาพุ่นเพิ่นอยู่พุ่นนะ ท่านอยากย่างเข้าไปใกล้ครับมันมีหญ้าอยู่ให้เพิ่นเล่มไปซะก่อนเนาะ แม่อึ่งเผาเฮานมมาหลายมื้อแล้วครับนะนมมาชัดเจนสองวันละ ตึงไข่มาแล้วในมื้อที่สองครับเมื่อวานกับมื้อนี้มื้อนี้ ตึงใหญ่แล้วมื้อนี้เนาะบวมๆแล้ว มอแล้ว ตามที่บอกไปนะครับเบิ่งผิดนะครับก็เป็นเป็นที่ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดเนาะ ยี่สิบเอ็ดผสมยี่สิบเอ็ดตุลาผสม ปีที่แล้วครับอ่าตามดิวเพิ่นก็สิยี่สิบแปด ตามตารางที่เบิ่งนะครับตารางตัวนี้ก็บวกลบ ว่ามันบวกลบ สามมือนี่บวกลบสิบมือครับนะ แต่ไปทางลบมากกว่าครับโอ้ไปไปทางบวกมากกว่านะครับ อ่าถ้าถ้ากำหนดยี่สิบแปดก็บวกไปอีกสิบมือครับนะ พูดแล้วยี่สิบเก้า สามสิบนี่เดือนกรกฎาคม สามสิบเอ็ด อ่าสามวัน สามวันบวกอีก เจ็ด เป็นวันที่เจ็ดสิงหานะครับนะ โดยประมาณนะครับถ้าบวกบวกสิบนะครับ เดี๋ยวเราเจ็ดสิงหาครับเนาะ เจ็ดสิงหา น่าจะเป็นลูกขุนทัพนะครับนะเพราะว่าช่วงช่วงมันผสมนี่บ่มีตัวอื่นนะเพราะเป็น เป็นช่วงเลี้ยงครับตุลาคมนี่เพราะท่านได้ปล่อยนะครับนะก็เลี้ยงแล้วก็ แล้วแล้วมาปีที่แล้วมาบ่ค่อยมีพอพันธุ์นะครับนะ ก็คือหาตัวมาผสมเอานะครับผสมผสมหลอดนะแต่ว่า SanMinifarm เนี่ยผสมตัวนะครับตอนแรกว่าสิบ่ผสมนะครับอึ่งเผา เพิ่นมีอายุแล้ว ก็เลยลองเอาขุนทัพมาเบิ่งนะครับนะ ขุนทัพมาผสมนะครับ ให้ผสมเองตอนแรกนะปล่อยใส่กันนะบ่ฮู้ว่าผสมตอนใดนะครับ กลับมาเลยมาผสมอีกเทื่อนึงครับตอนแรกจับผสมเองครับนะเพิ่นเอาพ่อพันธุ์มาปล่อยไว้นะครับนะของหอยอันนะครับนะ หอยอันเป็น มือละห้ามือละห้าวันละห้านะครับ มือหนึ่งเลยเต็มๆเนาะ สุดท้ายก็เลย มันติดน่าจะแมนครับเนาะ โอกาสเป็นไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าบ่มีตัวอื่นแล้วนะครับถ้าเพิ่นคลอดในช่วงนี้ครับช่วงต้นบ่เกินสิบห้าเอ่อสิงหานี่ยังได้กับขุนทัพครับนะภายในเดือนสิงหาก็ตีเป็นขุนทัพคือเก่าเพราะว่า เอ่อ มันบ่มีตัวอื่นครับ <laughs> ไม่มีตัวอื่นเลยพ่อมาเลี้ยงนอกนั้นก็ไม่มีพ่อพันธุ์เลยนะครับเนาะ แต่โครงการจะมีเอ่อพ่อพันธุ์บ่ อืม มันดูแลจักหน่อยครับนะ อาจจะ เบิ่งก่อนนะครับนะ แต่อยากเก็บไว้ก็ มันเก็บบ่ได้นะครับนะปัญหาคือ มีค่าใช้จ่ายครับถ้าตัวผู้ เป็นสายเนื้อมันก็อาจจะ สายเนื้อมันอาจจะ ปล่อยง่ายครับนะก็เลยเก็บบ่ได้นะครับนะ มันเป็นตัวตะเบิงเนี่ยมันก็มีคนอยากได้ใช่ไหม ก็เก็บบ่ได้ ต้องมายืนเป็นหมู่ครับ เก็บบ่ได้ก็เลยต้องปล่อยครับนะงวดที่แล้วก็ปล่อยไปสองครับนะ นี่ครับมายืนเป็นหมู่เอาเนาะ บ่ได้ไล่ นี่ครับกินไป นี่ครับอึ่งเผาเฮา สภาพสภาพเนาะ เสียงหมา SanMinifarm ครับขอรถครับนะเฝ้าของมีคนมาครับ มีคนมาแถวรถนะครับนะ ของเขาก็อยู่พุ่นละ เอา มายืนเฝ้าจั่งซี้อยู่ครับนะโดยธรรมชาติเนี่ยเพิ่นถ้าปล่อยเลยเพิ่นบ่อยู่นะครับนะเพิ่นมายืนนำเป็นหมู่เพิ่นก็จะอยู่แหน่ในป่าหกๆนะครับต้องมายืนนำเพิ่นนำ มันก็บ่ตื่นนำหนึ่งแล้วก็ อ่าเพิ่นก็อยู่นำเนาะส่วนมากSanMinifarm มาสองครับนะของชายนำของชายเพิ่นก็มีภาระหลายเพิ่นอาจจะบ่อยาก มาเลี้ยงครับนะ แล้วแต่นะครับนะก็คือ เอ่อเพิ่นก็เฮ็ดเวียกของเพิ่นไปเนาะ เอาก็เหมือนเดิมครับนะสู่ต่อไป เอามัดสายนี่ครับ มัดสายนี้ครับนะ บ่รักบ่ชอบก็มาทางนี้แล้วครับนะ มีว่าเลือกมาทางนี้แล้ว มีครับในหญ้าอากาศบ่ร้อนนะพออยู่ได้พอกินได้ครับนะ คือปัญหามันบ่ได้อยู่ที่หญ้าครับนะปัญหาอยู่ที่SanMinifarmต้องมาบ่เลี้ยงเพราะว่า เพราะว่า ร่างกายบ่ไหวนะครับนะ ไปตัดไปแบกเครื่องหลายรู้สึกว่าเส้นตึงเส้นยึดนะครับนะ ต้องผ่อนคลายในการมาเลี้ยงนี่ครับพอได้ย่าง อันนี้เส้นขาก็สิยึดได้ย่างหลายแต่ว่ามีรถแหน่ ปัญหามันว่าเลี้ยงมันน้อยครับนะพอดีแล้วก็ตัดหญ้าหลายก็คนบ่ไหวนะคนเดียว คนเดียวมันก็หนักแหน่จักหน่อยนะแต่ว่าเราใจรักครับนะ ลำบากเพื่อคุณเจ้านายทั้งหลายครับเนี่ยเจ้านายทั้งหลายนี่ มันก็สิหนาแน่นครับบ่แม่นหยังครับเนาะ ราคาดิ่งครับราคาดิ่งก็เลยฮะอดทนไปก่อนนะ เลี้ยงไว้นี่แหละครับเนาะสู้ไปก่อนบ่ไหวก็จังว่ากันครับตอนนี้ยังพอได้อยู่ครับถึงสิ ถึงสิ หนักแน่แต่ว่าต้องลุ้นกันไปครับนะ เพื่อปีหน้าปีฮื้อเพื่อ นะเพื่อมันดีขึ้นครับท่องไว้เพื่อมันดีขึ้นนะครับทีมงานเรา เลี้ยงงัวเราก็จังซี่แหละครับเนาะ มาเต็มตัวแล้วนะครับเต็มตัวแล้วไปทางอื่นกัน มัน จังได๋ล่ะครับ คันสิว่ามาลงตัวไปก็ เริ่มจะ มาถูกทางแน่ครับนะ ถูกทางหมายถึงว่าพอเลี้ยงได้ครับนะพอรู้วิธีการแน่แล้วนะครับนะ ความลำบากก็พออดทนได้นะครับเพราะว่า ตรง ลำบากนี่จะเป็นช่วงคือช่วงนี้ครับช่วง ช่วงน้ำนี่ช่วงฝนนี่นะฝนคือช่วงที่ลำบากนะ นะฝนนี่ก็โล่งรุดนะครับนะ ก็โล่งรุดสำหรับ เอ่อ สมโชค รุดอยู่เฮือนครับนะพอดีหยุดอยู่บ้านอยู่แปลงปล่อยพอดีเห็นนะครับนะบ่ซั่นมันไปหาไปเห็นนะครับเนาะ ง่าเพิ่นหักเลยไปดุดหยังมาบุ ของใหม่เฮ็ดจังได๋นี่ ของใหม่ มานี่เห็นบ่ อาการเพิ่นคือถ้าเพิ่นบ่มีหยังแขวนนี่เป็นจังซี่ครับ บ่มีหยังแขวนนี่ครับ หูแวครับหูแว อยู่ป่าเห็นบ่ ไม่ใช่อ่านนะออกมาหยังคือบ่เฝ้ารถ หืม ไปเฝ้ารถดิ ไป น่าจะสุดแล้วนะครับนะสุดแล้ว มันตีกลับแล้วนะสุดสุดทางไปละ ตีกลับแล้วอ่ะเอาก็สิวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้จักหน่อยครับนะ อ่าไกลสิกลับ จักให้มันได้จักชั่วโมงกว่าๆครับนะลงมานี่ก็สิ ครึ่งชั่วโมงครับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคาดว่านะ อีกจักหน่อยกันครับนะให้มันได้จักสองชั่วโมงเต็มที่ครับนะสองชั่วโมงก็น่าจะ พอยางเลาะได้แล้วนะมันมีแห้งทองเนี่ยนะ เอาคลิปนี้ก็ คร่าวๆทำนี่ครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ